คุณผู้ชมครับอีก 2 วันนะครับสโมสรเมืองทองจะกลับมาลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 6 ครับ จะเปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้ครับ รับมือการไปเยือนของทีมสุโขทัย FC หลังจากที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกของเราว่างเว้นให้กับทีมชาติไทยไป 2 สัปดาห์ด้วยกันเต็มๆนะฮะแฟนคลับกิเลนผยองก็น่าจะคิดถึงบรรยากาศที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมกันบ้างแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วแอดก็อยากจะให้ทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะฮะในวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้นะครับเราเตะกันช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะฮะคือถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สโมสรเมืองทองจะบุกไปเยือนทีมหนองบัวพิชยะแล้วก็เสมอกลับมา0-0นะครับตอนนี้ 5 นัดเก็บได้ 8 คะแนนนะฮะแต่ถ้าเราได้เล่นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมต่อหน้ากองเชียร์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะคว้า 3 คะแนนเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเราจะได้เปรียบทีมเยือนในเรื่องของกำลังใจจากแฟนคลับนั่นเองแหละครับ ซึ่งณตอนนี้เวลาผ่านไปเข้าสู่เกมที่ 6 แล้ว คิดว่าโค้ชจีโน่และนักเตะกิเลนผยองน่าจะปรับในส่วนของแท็กติกต่างๆลงตัวแล้วล่ะครับก็เหลือแก้ไขเพียงในเรื่องของการจบสกอร์เท่านั้นเองที่อาจจะต้องพยายามสร้างสรรค์โอกาสให้เพิ่มมากขึ้นในเกมที่เราจะรับมือสุโขทัย FC นะฮะ ปีนี้สุโขทัยเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีการเสริมทัพค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะฮะมีนักเตะที่มากประสบการณ์เข้าสู่ทีมมากมายเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แอดก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่อึดอัดของสโมสรเมืองทองโดยเฉพาะเกมโต้กลับของทีมสุโขทัย FC ซึ่งทำได้ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนั้นน่าจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เกมรับของสโมสรเมืองทองจะต้องอึดอัดพอสมควรแล้วครับ แต่แอดก็เชื่อนะครับว่า week นี้สัปดาห์นี้กองเชียร์ของเราจะเข้ามาให้กำลังใจแบบหนาตา และกองหน้าของเราจะสามารถจบสกอร์ได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะฮะ ตามมา support ตามให้กำลังใจกันในวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้กันเยอะๆนะครับ มาร่วมเฮร่วมเชียร์กันก่อนที่กลางสัปดาห์วันพฤหัสเราจะเดินทางไปราชมังคลากีฬาสถาน เพื่อลงสนามในโปรแกรมฟุตบอล AFC Champions League 2 เกมแรกครับ ห่างหายจากเกมเอเชียไปนานมากๆ หลายปีนะฮะ จะได้กลับมาลงสนามกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ที่เราจะพบกับทีมเซลังงอจากประเทศมาเลเซีย แต่ว่าก่อนอื่นเอาวันอาทิตย์นี้ก่อนนะฮะ อยากเห็นกองเชียร์มาให้กำลังใจกันหนาตาพอสมควร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองในการต่อยอดก่อนจะลงสนามฟุตบอล AFC Champions League 2 นั่นเองครับ